โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม LIGHTSTRONG กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเจ้า TECNO POVA ห้า นะครับ หลังจากใช้งานมาได้ระยะประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ ที่ผมซื้อมาลองเล่นดูนะครับสำหรับมือถือที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับสำหรับกลุ่มเกมเมอร์ที่มีงบจำกัดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองน่าสนใจมากๆนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับผมใกล้จะถึงช่วง เก้าจุดเก้า แล้วนะครับ แน่นอนว่าราคาจะลดเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับ แต่ใครที่ยังลังเลอยู่ จะซื้อดีไหมอ่าจะซื้อมาเล่นเกมมันจะไหวไหม ซื้อมาทำคลิปทำ YouTube มันจะเป็นยังไงอ่าสำหรับคนที่อยากจะซื้อมาแคสเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อของทุกคนนะครับ เพราะว่า
Okay.
ผมซื้อมาใช้งานด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลาให้เกลี้ยงนะครับ ทุกฟังก์ชันที่ผมเจอมาในระยะประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าๆนะครับ ว่ามือถือรุ่นนี้มันเหมาะสำหรับการใช้งานประเภทไหนที่สุด แล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อไปทำอะไรมากที่สุดนะครับผม โอเค เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมก็คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมราคาที่ผมได้มาจะอยู่ที่ สี่พัน ถ้วนนะครับผมตอนนั้นผมซื้อในช่วง flash sale เหมือนกันนะครับผมก็คือราคาเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ สี่เก้าเก้าเก้า แต่ผมได้มาก็คือ สี่พัน ถ้วนเลยนะครับลดไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เรามาขอพูดเกี่ยวกับการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมก่อนแล้วกัน เพราะว่ามือถือรุ่นนี้นะครับเป็นมือถือที่เขาเรียกว่าเป็นมือถือ gaming นะครับเน้นการเล่นเกมเป็นหลักนะครับผมกับ Helio จี เก้าสิบเก้า ตัวนี้เนาะอ่าซึ่งการเล่นเกมนะครับผมขออนุญาตอ่าพูดถึงเกี่ยวกับเกมหลักของเขาเลย ที่เป็น creator ให้กับมือถือรุ่นนี้อย่างเกม Free Fire นะครับอ่าเกมที่เราก็รู้จักกันอย่างดีนะครับอ่าในช่องของเราก็ทำเกมนี้เป็นหลัก ก็คือเกม Free Fire เนี่ยนะครับผม feeling ในการเล่นเป็นยังไง ก็คือเกม Free Fire เนี่ยผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับอ่าก็คือสำหรับ Free Fire นะครับที่ผมเจอมาก็คือผมค่อนข้างที่จะแอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับอย่างเช่น เครื่องเวลาที่เราเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งมันเริ่มมีความร้อนเริ่มมีอุณหภูมิสำหรับเกม Free Fire นะครับผมจะมีอาการ lag หน่วงกระตุกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการปรับภาพต่ำสุดเปิด frame rate สูงก็ตาม Free Fire ก็ยังมีอาการ lag หน่วงหรือกระตุก อันนี้คือผมมองว่าเขาน่าจะทำการ Optimize มาให้มันดีกว่านี้ คือจริงๆมาทำได้แหละนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่ต้นทุนการผลิตหรือเปล่า แต่มันไม่ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ผมมองว่าคือมันคงจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราเนี่ยอัดหน้าจอไปด้วย ใครที่ซื้อไปทำคอนเทนต์ลง YouTube บอกเลยว่าเกม Free Fire เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมที่มันไม่ได้กินสเปค แล้วก็เป็นเกมที่เขาเป็นการ co-op กันด้วยเนี่ยทำไมทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ออกมาด่าไม่ได้ออกมาว่านะครับ แต่ว่าพูดตามความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับผมอ่ะอ่าผมไปดูตามสื่อหลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็ออกไปทางอวยกันทั้งนั้นนะครับ ผมก็เลยซื้อมาใช้งานเองเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เล่นเกม Free Fire พอไหวไหมคือเล่นปกติเล่นได้นะครับผมแต่แนะนำเล่นในที่ที่มีอุณหภูมิไม่ร้อน อย่างเช่น ใครที่ไม่มีห้องแอร์ก็แนะนำเป็นช่วงตอนกลางคืนจะดีที่สุดนะครับอ่าเล่นตอนเย็นๆเนี่ยจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นกลางวันแดดบ้านเราเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นอยู่ในห้องพัดลมก็เอาไม่อยู่นะครับผมถ้าเครื่องเริ่มมีความร้อนเนี่ย FreeFire จะเห็นได้ชัดเจนก็คือหน่วงกระตุกอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมานะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะผิดหวังเล็กน้อยนะสำหรับเกม FreeFire นะครับมาดูเกม rov ครับผมเกมนี้บอกเลยว่าสบายมากนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นแบบธรรมดาปกตินะครับหรือว่าอัดหน้าจอไปด้วยก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับ frame rate จะล็อกอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้คือทำได้ดีมากๆนะครับแต่อาจจะมีบางช่วงที่เครื่องมีอุณหภูมินะครับเข้า teamfight อาจจะมี frame drop ลงมา ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ได้นานๆทีจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับถือว่าไม่ได้ทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดมากจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าโดยรวมนะครับ rov คือเป็นเกมที่บางแล้วก็เบาที่สุดแล้วสำหรับ TECNO POVA ห้า นะครับผมบอกเลยว่าเล่นได้สบายๆมากสำหรับตัว rov นะครับก็คือปรับภาพกราฟิกสูงสุดเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผมเกมนี้นะใครที่จะซื้อไปทำคลิปหรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov ก็สบายครับเครื่องนี้ TECNO POVA ห้า รับได้สำหรับเกม rov เกมต่อมาเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับเกม พับจี Mobile นะครับเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่แน่นอนกินสเปคนะครับผมกินสเปคกว่าเกม FreeFire แต่แม่ง TECNO POVA ห้า เสือกทำได้ดีกว่านะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบงงมากเลยนะครับผมคือเล่นได้ลื่นมากนะสำหรับเกม พับจี Mobile นะครับอ่าคือปรับภาพเป็นต่ำสุดแล้วก็เปิด frame rate สูงสุดได้ที่ Ultra นะครับแต่ Ultra ของเขาเนี่ยไม่ใช่ Ultra แบบหงุดหงิดนะเป็น Ultra ที่แบบลื่นมากๆเฟรมไหล smooth เหมือนกับ หกสิบ เฟรมเลยนะครับอ่าบางคนอาจจะบอกว่า Ultra มันลื่นเหรอพี่ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีอันนี้อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับและที่สำคัญอัดหน้าจอไปด้วยก็คือยังทำได้ลื่นเหมือนกันสำหรับเกม พับจี ผมค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะเอาตรงนะครับทำได้ดีมากๆนะครับผมก็มันปรับได้สูงสุดเพียงแค่ Ultra เท่านั้นนะครับสำหรับตัว frame rate นะครับแต่ว่าก็เป็น Ultra ที่ทำได้ออกมาค่อนข้างลื่นมากๆนะครับอันนี้อยากให้ทุกคนไปลองดูจริงๆนะครับสำหรับเจ้า พับจี Mobile นะครับลองไปดูคือเล่นได้ลื่นมากๆไม่หงุดหงิดครับอ่าอาจจะมีบางช่วงที่อาจจะมีกระตุกเป็นบางช่วงนะเวลาที่เครื่องเริ่มมีความร้อนนะครับอ่าหรือว่าเน็ตบางทีมันไม่เสถียรมันก็อาจจะเป็นที่เน็ตก็ได้เหมือนกันเป็นบางทีนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับผมปรับกราฟิกต่ำสุดนะครับเปิด frame rate Ultra เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับสำหรับตัว พับจี Mobile นะครับผมก็ทำการลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะครับอ่าซึ่งทำได้ดีกว่าเกม FreeFire อีกผมค่อนข้างงงเลยงงกับเขาจริงๆว่ามัน optimize มายังไงวะเกมที่ไม่กินสเปคแม่งกลับหน่วงแต่เกมที่มันกินสเปคแม่งกลับทำได้ดีกว่าเล่นแบบลื่นๆได้แบบสบายเลยคือกูละงงจริงๆนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมลองซื้อไปเล่นกันดูนะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกล้องกันบ้างนะครับเรื่องกล้องเนี่ยนะครับผมมือถือรุ่นนี้มันเหมาะไหมสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้งานกล้องเป็นหลักนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่ามือถือรุ่นนี้นะครับผมเขาก็ไม่ได้เน้นมาทางกล้องสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมไปลองมาแล้วนะครับผมใครที่เป็นสายเซลฟี่อาจจะมองข้ามรุ่นนี้ไปได้เลยนะครับแต่ก็ไม่เชิงว่าขี้เหร่จนเกินไปนะครับก็ยังมีคุณภาพอยู่นะครับผมก็คือ มือถือรุ่นนี้นะครับผมก็ให้กล้องมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องที่เป็นกล้องหลักเนาะ แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งกล้องหลังเนี่ยก็ถ้าเราถ่ายในที่ที่มีแสงมากๆนะครับผมมันจะจัด skin tone ได้ค่อนข้างสดสวยมากๆ เหมือนกับอารมณ์พวก Redmi เออ นะครับ มันจะมี skin tone ที่ค่อนข้างสวยสดใสมากๆ อย่างเช่นรูปนี้นะครับที่ผมถ่ายมาเป็นรูปดอกไม้ อ่า จะเห็นได้ว่าสีมันสด อันนี้เป็นภาพที่ไม่ได้ผ่านการแต่งนะครับ ก็คือถ่ายสดๆจากกล้อง TECNO POVA ห้า เลย แล้วก็มีการละลายได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายในที่แสงที่มันเป็นช่วงกลางวันอะแสงจ้าๆนะครับผมมันจะทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราถ่ายที่แสงน้อยนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ กล้องรุ่นนี้คือคุณจะเห็นหิ่งห้อยระยิบระยับเต็มหน้าจอเลยนะครับผมบอกเลยว่าหนักค่อนข้างหนักเลยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนายแบบของเราโคตรขี้เหร่เลยนะทุกคนอย่าไปสนใจนะเออก็ตามราคาครับผมเราจะไปคาดหวังอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามือถือเขาก็บอกไว้แล้วนะว่ามันเป็นมือถือเกมนะครับส่วนมากเลยจะเน้นไปทางเกมนะครับผมอ่ะก็กล้องหน้าเนี่ยผมมองว่า skin tone ค่อนข้างจะจืดชืดไปนิดนึงนะครับผมยังไม่สดใสเหมือนกับกล้องหลังนะเออแล้วก็ความละเอียดก็ตามราคาครับผมตามราคาเนาะใครเป็นสายเซลฟี่ก็อาจจะมองข้ามรุ่นนี้ไปได้นะครับก็จะมีอีกรุ่นอื่นๆเลยที่เป็นคู่แข่งหรือว่า rate ราคาเดียวกันที่เขาเน้นกล้องได้ดีกว่านี้นะครับผมอ่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็ตัดขอบได้ตามราคาเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เนียนอะไรมากนะอ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ skin tone กล้องหน้าสวยๆนะครับผมอ่าผมมีวิธีแก้นะครับก็ใช้กล้องจาก ไอ จี Story นะครับมันจะช่วยชุบชีวิตภาพของคุณขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าความละเอียดมันอาจจะไม่มากแต่ว่าในเรื่องของแสงของ contrast สีสันมันจะดีกว่ากล้องสดนะครับอ่าในเรื่องของการใช้ฟิลเตอร์ของ ไอ จี นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับเล็กน้อยนะครับถ้าใครอยากจะอ่านำไปถ่ายรูปอัปโหลดลงโซเชียลเนาะอ่าก็ Story ไอ จี สามารถช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งนะครับผมอ่าต่อมาในเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับงานวิดีโอเนี่ยนะครับผมกล้องหลังเนี่ยถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมก็ถามว่ามันดีไหม สอง เค ที่เขาใส่มามันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็ตามราคาครับคุณภาพ contrast ต่างๆมันอาจจะสู้ หกเจ็ด พันขึ้นไปไม่ได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นความละเอียด สอง เค ก็ตามนะครับมันก็ตามราคาแล้วก็ประสิทธิภาพของเครื่องที่ให้มานะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็ยังดีนะที่เขายังให้เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมาให้สำหรับใครที่อยากจะได้ภาพแบบลื่นๆนะครับผมความละเอียดไม่ต้องมากนะเป็นความละเอียดมาตรฐานก็สามารถนำไปถ่ายแบบลง TikTok ลง ไอ จี Story อะไรได้แบบเล่นๆสบายๆนะครับผมอ่ะถ้าใครอยากจะได้ภาพที่มัน smooth และลื่นไหลนะครับแต่ว่าก็มันจะไม่มีในเรื่องของการสั่นมาให้นะครับการสั่นจะมีเฉพาะ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นภาพที่ผมเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับผมอ่ะก็คือตามความละเอียดเลยนะครับถ้าความละเอียดที่มันสูงขึ้นไปหน่อยมันก็จะแลกมากับการสั่นที่ไม่มีแต่ความละเอียดต่ำๆมันก็จะมาพร้อมกับการสั่นก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับผมส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าผมค่อนข้างจะโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากอันนี้คือค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์รับไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับผมผมรับไม่ได้นะวิดีโอกล้องหน้าคือมันเหมือนกับวิดีโอ กล้องหน้า Android รุ่นสมัยแบบ Android เท่าไหร่วะจำไม่ได้ Android รุ่นเก่าๆเลยนะ ซึ่งมันทำ contrast ทำความละเอียดมาได้ค่อนข้างที่จะแย่มากๆในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้าเนาะแต่ว่าก็ตามราคาแหละ แล้วก็ในเรื่องของกล้องมันไม่ได้เน้นมาด้วยนะครับ เราจะไปโทษไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาเพื่อจุดประสงค์อะไร เราต้องเช็คตรงนี้เราด้วยนะครับ เราไม่เราซื้อมาแล้วแบบโวยวายเฮ้ยกล้องวิดีโอกล้องหน้าไม่เห็นเท่ไม่เห็นสวยเลยพี่อันนี้คุณก็ไปไปซื้อตัวอื่นซะก็อ่าประมาณนี้นะครับผมวิดีโอกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวเราฟังกันดู
นี่นะครับผมวิดีโอกล้องหน้านะของ TECNO POVA ห้า นะครับผมบอกเลยว่า อืมก็ดูดีนะ แต่ว่ารู้สึกมันจะแบบ มัวมัวไปนิดนึงนะ อืม ก็ตามความละเอียดหรือว่าตามสเปคที่เขาให้มานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้านะครับของ TECNO POVA ห้า อืม
ตามนั้นนะครับในเรื่องของเสียงแล้วก็ในเรื่องของวิดีโอก็จะประมาณนี้ในเรื่องของกล้องหน้านะครับ แต่ถ้าคุณนำไปเล่น TikTok ก็พอได้นะ อ่ะผมจะขึ้นให้ดู นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่น TikTok ก็ มันก็ดีขึ้นแหละ เออ แล้วก็ใส่แสงเข้ามาหน่อยนะ เยอะๆนะครับ ให้ความละเอียดมันมากขึ้นนะครับ ยิ่งแสงน้อยยิ่งความละเอียดต่ำ ยิ่งแสงมากยิ่งความละเอียดสูง ก็เราก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะ ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นแบบ TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากจะถ่ายกล้องหน้านะครับผมก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึง อ่ะ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องนี้คือไม่พูดไม่ได้ครับ บอกเลยว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอึดถึกทนมากๆนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าใช้งานหนึ่งวันได้สบายนะ ถ้าใครที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมมากเล่นบางเวลา อ่า บอกเลยว่าอยู่ได้น่าจะสองวันเลย อันนี้ผมกล้ารับประกันเลย แบตแม่งทนจริงนะครับ อ่า ทนจริงๆนะครับ ถ้าคุณไม่เล่นเกมหนักๆนะครับผมก็ถ้าใครเล่นเกมหนักๆก็น่าจะอยู่ได้นะวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบซื้อมาใช้งานทั่วไปหนึ่งวันคือสบาย เหลือแบตเตอรี่กลับบ้านแบบไม่ต้องชาร์จอ่ะเออบอกเลยนะครับ บอกเลยว่าแบตเขาอึดถึกทนจริงๆนะครับลำโพงคู่รุ่นนี้นะครับให้มาก็เป็นระบบ ดี ที เอส แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่ามันเป็นลำโพงคู่ที่อยู่ในเกรดมาตรฐาน เป็นเกรดธรรมดาไม่ได้มีการแยกซ้ายขวาอย่างชัดเจน ไม่ได้มีมิติมากเหมือนกับ iPhone ใครที่เคยใช้ iPhone มาจะรู้เลยว่าลำโพงคู่ของ iPhone เนี่ยแม่งโคตรเทพนะ เออก็ตามราคาแหละ จะเอามาเปรียบเทียบมันก็คงไม่ได้นะครับผมอ่ะแต่มันก็ยังดีนะครับที่ให้มาเนาะเออต่อไปในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับไถฟีดเล่นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็สบายครับกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าเหมือนกับบางแอปมันก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ถูก optimize มา มันก็เหมือนกับอยู่ที่ เก้าสิบ หกสิบ เฮิร์ตซ์บางทีนะ ผมรู้สึกได้นะอ่ะแต่ว่ารวมๆก็แอปมาตรฐานทั่วไปก็ลื่นๆครับ ไถเฟซ ไถ YouTube ไถ TikTok ได้สบายๆนะครับสำหรับการใช้งานก็หายห่วงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันคร่าวๆแล้วกันในเรื่องของการใช้งานมือถือรุ่นนี้นะครับ ว่ามันเหมาะสำหรับการใช้งานประเภทไหนมากที่สุดนะครับ เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมให้คะแนนเป็นตัวเลขเจ็ดเต็มสิบเลย เพราะว่า มันอาจจะมีบางอย่างที่ผมมองว่ามันน่าจะสุดกว่านี้นะสำหรับเจ้า Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ อย่างเช่นเกมหลักของเขาอย่าง FreeFire เนี่ยมันน่าจะไปได้มากกว่านี้นะ แต่มันยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผม อืม อย่างที่ผมบอกว่าถ้าตัวเครื่องมันเริ่มมีอุณหภูมิ FreeFire มันจะหน่วง มันจะแหลก มันจะมีอาการเห็นอย่างชัดเจนเลย ต่างกันกับเกมอื่นที่กินสเปคมากกว่าแต่ทำได้ดีกว่าลื่นกว่าอย่างเช่น พับ จี อ่ะทำได้ลื่นมากนะ ถึงแม้จะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น แต่มันยังอยู่ในเกณฑ์ระดับที่คุณไม่หงุดหงิดอ่ะ เออ แต่ถ้าเป็น FreeFire เนี่ยบางทีเครื่องร้อนกำลังไฟกับศัตรูอยู่เงี้ยเสียจังหวะ โอ้โห บอกเลยว่าหัวร้อนมากๆนะครับผม อ่า แต่ถ้าเป็นเกมอื่นก็สบายครับ rov ยิ่งสบายเลย พับ จี ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันทำได้ดีเกินคาดตกใจมากๆสำหรับเกม พับ จี นะครับผมก็เลยให้สักเจ็ดเต็มสิบละกันในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ มันยังสุดไม่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องเนี่ยถ้าให้เป็นคะแนนก็เหมือนกันครับ เท่ากันเลยเจ็ดเต็มสิบนะครับ อืม ถึงแม้ว่าลูกเล่นมันจะเยอะนะครับ งานวิดีโอ สอง เค แต่มันก็เป็นกล้องที่มีซอฟต์แวร์ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับมือถือเน้นกล้องจริงเนี่ย มันก็สู้ไม่ได้ใน rate ราคาเดียวกันก็ตามแต่นะครับผม อ่า ในเรื่องของ screen tone เรื่อง contrast ต่างๆ มันอาจจะทำได้ไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับผม ในเรื่องของกล้องนะ ใครที่เป็นสายเซลฟี่สายกล้องจ๋าๆก็มองข้ามรุ่นนี้ไปได้เลย แต่ตัวช่วยก็แนะนำให้ใช้กล้องของ ไอ จี นะครับ มันจะช่วยคุณได้มากๆเลยนะครับ เรื่องของสีสัน screen tone ต่างๆนะครับ มันจะดีขึ้น แล้วก็ใครที่จะซื้อไปเล่น TikTok เนี่ยก็แนะนำให้ใช้ไฟเยอะๆแล้วกันนะครับ ไม่ใช้แสงเยอะๆนะครับ มันจะทำให้กล้องดูเป็นคนนะเออ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของกล้องนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ สื่อต่างๆ โซเชียลมีเดียไถฟีดต่างๆ คือสบาย ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เล่นได้สบายมากๆนะครับ แต่ว่าขอติอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ feeling ในการ touch นะครับผม มันจะออกหนืดๆนิดนึงนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ติดมือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนกับมือถือรุ่นอื่นนะครับ อืม อันนี้ก็คือพูดตามตรงเลยนะครับ ว่ามัน มันดูหนืดๆนิดนึงในเรื่องของ feeling การ touch นะ แล้วก็ข้อเสียหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันใหญ่นะครับ หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลให้เราเวลาเราเล่นเกมนานๆ ถือนานๆเนี่ย มันจะทำให้เมื่อยมือมากๆเลยนะครับผม บอกเลยว่าเมื่อยมากนะ เพราะว่าเครื่องมันหนัก แล้วก็เครื่องมันใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับ คือน้ำหนักเครื่องนี้มันทะลุ สองร้อย กรัมเลยนะ อ่า ก็บอกเลยว่าอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็คงจะไม่เป็นไร แต่ใครที่แบบซีเรียสก็อาจจะไม่พอใจในจุดๆนี้นะครับ โอเคก็สรุปกันคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการใช้งานเจ้า TECNO POVA ห้า สำหรับการใช้งานมาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าๆนะครับที่ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ มาสัมผัสเองเลยครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับมือถือที่เป็นกระแสในตอนนี้นะครับ ที่ใครหลายๆคนเนี่ยลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหม ช่วง เก้าจุดเก้า แคมเปญที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมอ่าใครที่เล็งไว้อยู่ก็ไปซื้อได้เลย บอกเลยว่าราคาเนี่ยลดกระหน่ำอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็ลองคิดแล้วก็ตัดสินใจซื้อกันเอาเองนะครับว่า มันเหมาะกับการใช้งานประเภทไหนนะครับ ที่ผมพูดออกไปทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องจริงนะครับที่ผมเจอมานะ ไม่ได้มีการอวยแต่อย่างใดเพราะว่าเราซื้อมาใช้งานจริงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูแล้วนะครับ ตัดสินใจจะซื้อก็ดูคลิปให้จบนะครับอ่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับมือถือรุ่นนี้ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.